คู่ตกค้างศึก Eminent Air ครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับเมื่อวันอังคารที่ 21 มีนาคม 60 ครับโดยทนายต่อยสมบูรณ์นิรุติเมธี มาดูดอนคิงหมอเบสกำมลาครับเจอกับก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือครับพิกัดน้ำหนัก 111 ปอนด์ครับ กรรมการวิทยาถีนานนท์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ดอนคิงนี่2ฟอร์มหลังก็ชนะน็อกยก3มิวชอโคยูฮะอีซูซุนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนสุภชัยสอเทียนโพครับที่ลุมพินีครับ ส่วนก้องศึกนี่แพ้เทคนิคน็อกเอายก4แสงดาวเอราวัณครับแล้วก็มาชนะคะแนนแบรนด์ไทยกีฬาสปอร์ต ยก3ปล่อยตัวมาความได้เปรียบนี่อยู่ที่ทางด้านของดอนคิงนะครับ รูปร่างดียืนมวยสวยครับดอนคิงนะครับนักชกจากแดนใต้ครับ ก้องศึกนี่จากแดนอีสานครับ เตะหลุดเจอแข้งขวาเอาแข้งซ้ายครับ แต่ว่าดอนคิงเองก็จบสวยครับ แข้งซ้ายครับซ้ายราคาครับก้องศึกดอนคิงขวางดูครับ ดูครับเตะหน้าแข้งเลยนะครับ เตะหน้าแข้งก้องศึกเสียหลักนะครับแล้วก็หัวตูมด้วยซ้ายต่อ ดอนคิงหมอเบสกำมลาหรือว่าเกียรตินาดีคนเดียวกันเนี่ยครับ ตั้งขาไว้ดี ตีได้ไม่ได้แหมหาจังหวะตีกันอยู่ครับตีไม่ได้แยกดีกว่าครับกรรมการวิทยาถีนานนท์ครับ แข้งซ้ายเจอซ้ายโต้ ขวามาซ้ายหลุดครับ ฟันศอก ตีเข่าซ้ายก็ยังขาดขาดเกินเกินกันเล็กๆน้อยๆนะครับแม่แทงเข่าซ้ายจังหวะพลิกของก้องศึกพอดี ตีเข่าซ้ายครับก้องศึก ดอนคิงตีขวาครับ กรรมการแยกครับ แข้งซ้ายครับ ก้องศึกแข้งซ้ายดอนคิงโยกเข้าไปแล้วแข้งขวา ซ้าย ตั้งแขนไว้ทั้งคู่ ตีเข่าซ้ายครับ แล้วก็หมุนมาตีซ้ายคืนครับหมดยกที่3ครับ แม่ก็นี่ครับ เรื่องของตลาดหลักทรัพย์ก็ยังกุมความได้เปรียบอยู่นะครับทางด้านของเจ้าดอนคิงหมอเบสกำมลาครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มากมายอะไรนัก ยกที่4นะครับแม่เวลาแกจับหมุนนี่โชว์ความแข็งแรงนะครับว่าแข็งแรงกว่าครับดอนคิงครับ ก็อยู่ที่จังหวะด้วยครับ ศึก Eminent Air นี่ยอดค่าดูค่าชมนี่ 703,900 นะครับยอดที่เก็บได้นะครับชาวต่างชาติน้อยนิดครับ44 คนเท่านั้นเองครับ แต่ว่าคนไทยเยอะลุมพินีนี่ชาวต่างชาตินี่ถ้าเกิดยังหลอมแหลมอยู่อย่างนี้นี่ลำบากฮะ คือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ผู้บริหารก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่ตามไปด้วยครับ ไปคล่ำคลึอยู่กับ วัฒนธรรมเดิมๆก็ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนไปตามโลกที่มันเปลี่ยนไปครับ ต่อให้เป็นเวทีทหารก็เถอะ ตอกตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวามาครับทางด้านของดอนคิงขวานี่ครับเอามือดันหน้าเลยครับเจอเข่าขวาของก้องศึก ตีเข่าซ้ายไป มวยคู่นี้ก็อยู่ที่เวทน้ำหนักก็มีตัวเป็นตัวแปรหนึ่งนะครับ แข้งขวาครับ เสียบซ้ายมา แทงขวาดูครับอ้าวแล้วก็แทงเขาแต่ขาอ่อนครับก้องศึก ถีบขวาไปครับดอนคิงแล้วออกแข้งขวา ฟันศอกซ้ายขยันเหลือเกินนะครับก้องศึกนี่ดูครับสะบัดศอก ตีเข่า แต่ว่าดอนคิงก็จับไว้เหนียวแน่นหนึบนะฮะอยู่เลยครับ แข้งขวาครับ ฮุกซ้ายขวา ฟันศอกครับ เข่าเจอเข่าขวาของดอนคิงโต้ ตีไม่ได้ก็ป้องกันไว้ก่อนครับก้องศึกก็พยายามตีแล้วครับ ตีไว้ก่อนแล้วครับก้องศึกดอนคิงก็ตีขวาเสียบขวามาครับ ขวางขวาง แหมแล้วก็นี่ครับแล้วก็ตีเข่าขวาเข่าขวาครับ ขวางไม่ดีแล้วครับก็ตีได้ด้วยครับทางด้านของก้องศึกเสียงเชียร์มาอีกแล้ว ตีเข่าครับ นวดไปก่อนครับ ดอนคิงตีเอาเวียงเวียงเวียงเอาล้มล้มไหมล้มมาแล้วก็ติดเชือกไว้ติดเชือกไว้ยังไม่แอ้งแม้งอยู่ข้างล่าง แข้งขวาครับดอนคิง ขวางแทงเข่าซ้ายครับ แทงเข่าขวา ก้องศึกก็ตีคืนครับ แข้งขวา เด้งตีตีขวาตีซ้ายแล้วครับก้องศึก ตีขวาครับขยันครับเด็กคนนี้ครับดูฮะ คือชกมวยมีจิตวิญญาณนะครับนี่ครับตีไปเรื่อยครับ เชียร์ไม่เชียร์ไม่รู้แหละแกก็ตีของแกไปเรื่อยชกตามใบสั่งเลยนะครับ จังหวะแย่ในชำเลืองมองทีมงานครับ แล้วก็หมดยกที่4ครับแม่ดูครับ มั่นใจนะฮะ ความได้เปรียบนี่ก็ยังอยู่ที่ทางด้านของดอนคิงอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ยกสุดท้ายครับใส่กันต่อฮะ แข้งขวา พยายามกดแขนไว้แทงเข่าครับ เวียงแทงวางซ้ายมา ตั้งกำแพงขวางไว้ครับทางด้านของก้องศึกตีไม่ได้ไม่ให้คู่ต่อสู้ตีได้ครับกระทุ้งเข่าซ้ายไปดอนคิงเด้งตีซ้ายดอนคิงนี่ยกนี้จะเฉยไม่ได้แล้วนะครับต้องขยันขึ้นมาหน่อยครับ คือมวยบุกมวยเดินเนี่ยได้เครดิตจากกรรมการอยู่แล้วครับเอาละครับแข้งขวาครับไม่ถอยแล้วเหมือนกันนะครับดอนคิง ตีเข่าซ้ายครับ ก้องศึกก็เสียบซ้ายเสียบในครับ เดินเข้ามาแข้งขวาซ้ายมา แทงซ้ายครับดอนคิง ก้องศึกตีซ้ายตีซ้ายดอนคิงก็ตีเอ้าแหมลูกนี้นี่ไปโหนเชือก แข้งขวาครับดอนคิงครับ กดดันทุกทางนะครับ ตีเข่าครับ ก็ใช้เงินเล่นนะครับคน ไม่ได้ใช้กระดาษเล่นในสนามมวยย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตีทะเบียนการพนันถูกต้องนะครับ ที่อื่นไม่ได้นะครับ นี่เป็นข้อกฎหมายของเมืองไทยครับ ไม่ใช่ว่าส่งเสริมให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับแต่กฎหมายมาอย่างนี้ แล้วก็มวยไทยก็อยู่คู่กับเมืองไทยมานานครับ ถีบขวาครับดอนคิงดูมั่นใจแล้วครับ แข้งซ้ายครับทางด้านของก้องศึก ตีเข่าขวามาครับเด้งตีขวาครับทางด้านของก้องศึกครับตีขวาครับ มั่นใจคนเดียวไม่ได้นะครับต้องให้ เสียงเชียร์แล้วก็กรรมการมั่นใจไปด้วยครับ คือก็อยู่ในช่วงท้ายๆปลายยก5แล้วครับต่างคนก็ต่างหมดแต่ว่ายังกัดฟันโต้กันอยู่ครับด้วยอาวุธ ตีครับ นี่ครับตีขวาตีซ้าย กรรมการ แยกออกมาครับวิทยา ตีเข่าครับ ตีครับโอ้โหดูครับ ดอนคิงก็โต้นะครับแม่จะว่าไปแล้วนี่ก็แย่แกก็ยังโต้อยู่ครับเพียงแต่ว่าเสียงเชียร์นี่บรรยากาศมันอยู่ที่ก้องศักดิ์แล้วนะครับ ก้องศึกครับขออภัย นะครับ โอ้ตีแต่ละครั้งเสียงเชียร์ดังมาก นะครับตีแล้วก็แกก็ขยันด้วยนะครับก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือเนี่ยครับกรรมการแยกออกมา เดินต่อฮะ โยนเข่าซ้ายอีก ดอนหมดยกครับเนี่ยครับสู้จนวินาทีสุดท้ายครับต่างคนก็ต่างมั่นใจแล้วนะครับก็โยนหน้าที่เป็นของกรรมการเลย กรรมการวิทยาถีนานนท์นะครับรวบรวมคะแนนก่อน โอ้ชูไปที่น้ำเงินนี่ครับโอ้โหแซงระห่ำจริงๆนะครับก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือครับโอ้โหนี่ครับดีอกดีใจครับไม่รู้จะเต้นท่าไหนแล้วมันสะใจจริงๆครับ เป็นรองทุกยกนะครับ แล้วก็แซงเอาชนะได้ครับ โอ้เดือดจริงๆครับถ้าเกิดท้อนิดเดียวนี่ไปแล้วครับ คุณช้างชัตเตอร์ครับจากมวยสยามครับ จัดทรงให้เรียบร้อย ยอดเยี่ยมครับก้องศึกครับหัวใจดีจริงๆครับ